สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ สำหรับนะคะวันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมสำหรับ ใครนะคะที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋านะคะ วันนี้นะคะจ๋าก็คือว่าได้ข่าวมาแล้วนะคะจ๋าก็ด่วนเลยเอามาฝากเพื่อนๆเนาะเอามาอาบอกเพื่อนๆเอาไว้นะคะ ตอนนี้ให้รีบหาซื้อลอตเตอรี่นะคะคือว่าลอตเตอรี่อ่ะมีนะคะ ให้ซื้อมาไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันได้เลยนะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสามนี้นะคะคือตอนนี้นะคะ อ่ามีนะคะรายงานมาแล้วเนาะว่าเจ้าอั้นนะคะมันมีเลขที่เจ้าอ่ะเขาอ่าสั่งเก็บอั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่างวดนี้นะคะ เจ้าอ่ะจะอั้นตัวไหนบ้างนะคะก็มันก็จะมีที่มาของตัวเลขทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าก็จะมีนะคะ ที่มาของตัวเลขอาจจะไม่ครบหมดทุกตัวเลขนะคะแต่ก็จะเอามาบอกเพื่อนๆนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะ เอาชุดนี้ไปลุ้นโชคดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะเผื่อว่าอาจจะมีโชคนะคะในงวดนี้ก็เป็นได้เนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเลขอั้นนะคะของงวดนี้ที่เจ้าสั่งอั้นสั่งเก็บมานะคะก็จะมีนะคะเดี๋ยวจ๋าจะก็จะบอกนะคะว่าเลขนี้มีที่มาจากตรงไหนนะคะจะมีนะคะเริ่มที่นะคะอ่าเลขอั้นหวยไทยนะคะวันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกสามเนาะอ่าให้มาทั้งหมดนะคะห้าตัวเลขนะคะห้าชุดเนาะสามตัวหนึ่งชุดแล้วก็สองตัวอีกสี่ชุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอ่าตัวเลขนะคะทั้งหมดนี้นะคะเอามาฝากนะคะนั่นก็คือสอง ห้า แปด สอง หก ห้า ห้า สี่และแปด หก สองนะคะเอาขอไปค่ะแปด หก ห้านะคะแปด หก ห้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่มามันมาจากไหนจริงๆนะคะก็สำหรับชุดแรกนะคะนั่นก็คือชุดสองห้านะคะสองห้าห้าสองเนี้ยนะคะมันจะดังมากนะคะมันจะดังมาจากชุดของแม่น้ำหนึ่งนะคะ สำหรับเลขชุดของแม่น้ำหนึ่งอะนะคะเขาให้มานะคะเขาให้มาเนาะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสามนี้นะคะเป็นมันจะเป็นชุดเต็มนะคะชุดสามตัวเขาให้มาหกห้าสองนะคะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นชุดเต็มเนาะของแม่น้ำหนึ่งนะคะเขาให้มาหกห้าสองเนาะฟันนะคะฟันหกเนาะอัดเน้นๆอัดหนักเลยหกห้านะคะสองตัวนะคะอ่าหกห้าหกสองห้าสองนะคะแล้วก็ชุดเต็มนะคะชุดสามตัวนั่นก็คือหกห้าสองเนาะดังนั้นนะคะชุดของแม่น้ำหนึ่งนะคะก็เป็นอีกหนึ่งอ่า แนวทางนะคะที่บอกว่ามามันเป็นเลขอั้นกลับมานะคะแล้วนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับตัวเลขนะคะต่อมานะคะที่บอกว่าอั้นนะคะนั่นก็คือ แปดสองนะคะ สำหรับนะคะเลขแปดสองเนี้ยนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะว่าเลขชุดนี้มันมีตัวกลับเนาะแปดสองสองแปดนะคะแต่ถ้าหากว่าอ่ามันมันจะแบบว่า ถ้าตามความเป็นจริงเลยจริงๆนะคะเลขแปดสองนะคะแปดสองสองแปดจะมาจากวันนะคะวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้เองนะคะจะเป็นวันสำคัญนะคะของราชวงศ์อีกหนึ่งวันนะคะนั่นก็คืออาจจะเป็นวันเกิดนะคะของพระชายเนาะมันจะเป็นตัวเลขอ่า ที่ที่ที่เอ่อเป็นวันเกิดของท่านนะคะวันที่เกิดอ่ะเออก็เลยเอ่ออาจจะเป็นอีกหนึ่งทางแนวทางนะคะที่นำมาในวันนี้ที่เป็นเอ่อเลขอั้นนะคะ อ่าเพื่อนๆนะคะหลายท่านที่อ่าอยากทราบนะคะว่าอ่า ตัวเลขนะคะหรือที่มาเออที่มาไหนนะคะจะมีแนวทางมาจากไหนนะคะเพื่อนๆก็ลองอ่าเข้ามาฟังนะคะแล้วก็เอาไปลองลุ้นดูนะคะแต่ว่าที่แน่ๆนะคะอายุของอ่า พระสุทธิดานะคะพระนางเจ้าสุทธิดาเนาะก็ออกนะคะในงวดที่เป็นวัน งวดที่ตรงกับวันเกิดของท่านนะคะนั่นก็คือสี่สองสองสี่นะคะออกล่างนะคะล่างออกสองสี่เนาะแต่อายุของอ่าพระนางสุทธิดานะคะคือราชินีนะคะอาอายุสี่สิบสองปีนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าอ่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์อ่ะมันจะมีความสำคัญแบบนี้นะคะก็คือว่าอ่าไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องอั้นแต่มันอาจจะออกนะคะอันเนี้ยก็เลยเขาก็เลยกันไว้ก่อนนะคะว่าต้องอั้นนะคะแล้วก็สั่งเก็บเนาะลอตเตอรี่อ่ะเอ่อตอนนี้นะคะใครหาซื้อได้ก็เอ่อเอาติดไว้ด้วยนะคะติดไว้ลุ้นกันนะคะ ต่อมานะคะเลข หกห้านะคะสำหรับนะคะเลขหกห้านะคะที่นำมาฝากในวันนี้นะคะอ่าเพื่อนๆนะคะที่บอกว่าอ่าเลขหกห้านะคะมันดังมาจากไหนนะคะอ่าถ้าหากว่าถามถามตัวจ๋าเองนะคะตัวจ๋าเนาะอ่าถามว่าหกห้ามันดังมากไหมนะคะเนี่ยมีมีอยู่สองที่มานะคะที่จ๋าจะเอามาบอกเพื่อนๆนะคะสำหรับเลขหกห้าเนาะก็จะเป็นเลขของแม่น้ำหนึ่งเช่นกันนะคะที่เขาสั่งอัดจัดเน้นๆนะคะสั่งอัดเน้นๆเลยนั่นก็คือหกห้านะคะอันเนี้ย แม่น้ำหนึ่งเนาะมีงวดที่แล้วนะคะเป็นงวดที่ เข้านะคะสามตัวตรงๆเลยใครเล่นหกกลับนะคะได้เต็มๆนะคะจะให้มาแค่งวดละหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะงวดนี้เขาให้มาแล้วนะคะแล้วเขาก็ให้อัดหกห้าด้วยนะคะเพื่อนๆก็ลองดูนะคะลองเอาไปลุ้นโชคกันดูถ้าหากว่ามีลอตเตอรี่ ยังคงอยู่เหลืออยู่นะคะเพื่อนๆก็จัดมาเอาไว้ลุ้นกันนะคะอ่ะสำหรับอีกหนึ่งชุดนะคะที่ อ่าที่จ๋าเข้าใจนะคะว่าน่าจะมาจากชุดนี้อีกนะคะที่เป็นเลขอั้นนะคะนั่นก็คือ เลขสกลนะคะเลขสกลนะคะให้มานะคะสี่หกห้าเนาะ ซึ่งเลขสกลเนี้ยนะคะ เข้านะคะหลายงวดมากนะคะเข้าติดติดติดกันมานะคะอ่าพลาดในงวดอ่าหกสี่สี่หกเนาะให้มานะคะเก้าสี่สี่เก้านะคะมันแค่เป็นเลขหกกับหัวแล้วก็งวดที่ผ่านมาเนาะมันไม่เข้านะคะงวดนี้เขาให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าแต่นะคะสี่หกห้าเนาะถ้าหากเราตัดเล่นชุดสองตัวนะคะมันจะกลายเป็นเน้นได้นะคะนั่นก็คือหกห้านั่นเองนะคะหกห้าสี่หกนะคะกับสี่ห้านะคะอันนี้จ๋าก็เลยเออ อาจจะเป็นเลขที่ ดังนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่มานะคะที่ เลขนี้นะคะจะทำให้ ถามว่ากันไว้เนาะส่วนมากเจ้ามือจะกันไว้ก่อนนะคะคือว่าเขาก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะที่ว่าจะ อั้นแล้วมันจะออกนะคะซึ่งหลายงวดที่ผ่านมาเนี้ยเลขอั้นมันออกนะคะ ต่อมานะคะเลขห้าสี่สี่ห้าเนาะสำหรับเลขชุดนี้นะคะที่จ๋านำมาฝากก็คือว่าสี่ห้าห้าสี่เนี่ยมันอ่าก็เป็นเลขจากสกุลเช่นกันนะคะถ้าหากตัดเล่นสองตัวนะคะตัดออกมาสองตัวมันก็จะได้สี่ห้าห้าสี่เช่นกันนะคะสำหรับเลขของสกลอ่ะมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่เอ่อ จะทำให้เลขมันอั้นนะคะเพราะว่าที่สกลอ่ะเขาอั้นนะคะอั้นหมดจริงๆนะคะสำหรับที่มานี้นะคะแต่เขาขอปิดไว้เป็นความลับในการไปเอาเลขมานะคะแต่ว่าถ้าใคร ตามลุ้นอยู่นะคะก็ลองติดไว้ลุ้นกันดูนะคะเพราะว่าเลขสกลนะคะให้โชคกันมาหลายงวดแล้วนะคะอ่ะต่อมานะคะสำหรับชุดต่อมาอ่าชุดสามตัวเนาะแปดหกห้านะคะชุดอ่าสามตัวนะคะแปดหกห้านะคะสำหรับชุดนี้นะคะอ่าเพื่อนๆยังจำได้ไหมนะคะเป็นชุดของ หลวงปู่เดือนชัยนะคะ เพื่อนๆคงอ่ายังคงจำได้อยู่เนาะชุดของอ่าหลวงปู่เดือนชัยนะคะที่ให้มานะคะ อ่าที่เขาอั้นนะคะนั่นก็คือแปดหกห้าเป็นชุดหกกลับนะคะแต่ชุดของหลวงปู่เดือนชัยที่ท่านหลุดปากมานะคะแล้วท่านบอกว่ามันจะมีสักงวดนะคะที่ออกตรงๆเป๊ะๆนะคะงวดนี้นะคะก็เลยจัดมาอั้นเลยนะคะเพราะว่ายังคงเหลืออยู่นะคะตัวเลขยังคงเหลืออยู่ที่เลขของหลวงปู่เดือนชัยยังไม่ออกนะคะหลวงปู่พูดให้มานะคะนั่นก็คือหกแปดห้า หกแปดห้าตรงๆเป๊ะๆนะคะอ่า เลขอั้นนะคะทั้งหมดเนี้ยนะคะมันก็มีที่มาทั้งหมดนะคะที่จะอั้นเนาะไม่ใช่อยู่ๆเขาก็อั้นนะคะอันนี้ไม่ใช่เนาะแล้วก็ไม่ได้ปั่นกระแสนะคะแต่อันเนี้ยเป็นเลขอั้นของอ่ารัฐบาลไทยด้วยนะคะเพราะว่านะคะสำหรับเลขแต่ละชุดนะคะนั่นก็คือสองห้าห้าสองเนาะที่อั้นแปดสองสองแปดนะคะหกห้าห้าหกแล้วก็ห้าสี่สี่ห้านะคะสามตัว แปดหกห้า นะคะอันเนี้ยเนาะ เป็นชุดคู่โต๊ดกันทั้งหมดนะคะจะอั้นทั้งหมดนะคะไม่ใช่จะอั้นแต่ตัวที่จ๋าบอกไปเนาะมันจะอั้นทุกชุดเลยนะคะดังนั้นนะคะที่มาไหนที่เพื่อนๆบอกว่าอ่ามันมีที่มาไหนเหรออะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ลองเอาไปลุ้นกันดูนะคะเผื่อว่าอ่ามันจะมีโชคนะคะเผื่อเราอ่ะอาจจะได้โชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะบางทีอาจจะได้ถูกรางวัลใหญ่ก็เป็นได้เลยนะคะอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าใครที่ได้ติดตามเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ด้วยหรือว่าที่มาไหนเนาะก็อาจจะได้โชคกันไปเยอะเลยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ